สวัสดีนะคะเพื่อนๆใกล้จะปีใหม่แล้วอีกแค่วันอีกสองวันกับอีกคืนเดียวเองเนาะเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันที่สามสิบพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดเออเนาะ ก็เหลืออีกแค่วันเดียวนะคะก็จะปีใหม่แล้วเนาะก็ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้คิดมีสติปัญญานะคะไม่ว่าอะไรแล้วแต่ทุกคนเรามีอะไรมันก็เกิดได้ทั้งนั้นแหละเนาะตอนนี้โควิดก็รุนแรงขึ้นเยอะเลยสวิตก็ติดจะงอมแงมเลยนะคะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าที่บ้านบ้านฉางติดก็สะเทือนใจเหมือนกันนะคะไม่รู้มันไปมาได้ยังไงเนาะอันนี้เราก็ไม่รู้อ่ะนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าล้างโลกเขาบอกว่าสงครามโลกเลยแหละค่ะ เนาะก็ไม่เป็นไรมันมามันเดี๋ยวมันก็ไปนะคะเราสู้ไปด้วยกันนะคะปีใหม่แล้วมันต้องดีสิคะมันมามันก็ต้องไปนะคะขอให้พวกเรามีสตินะคะแล้วก็รักษาตัวเองกักตัวดูแลตัวเองดีกว่านะคะช่วยเหลือสังคมถ้ากลัวโควิดก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะอยู่บ้านแล้วก็จะปลอดภัยนะคะตรงนี้เนาะ แล้วก็ ใส่แมสออกข้างนอกล้างมือให้สะอาดนะคะเรานี่ก็อีกคนนึงนะคะที่โชคดีมากเนี่ยนะคือคงจะเป็นบุญของเราหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นคนดูแลสุขภาพดีหรือเปล่าเราถึง ห่างจากไอ้เชื้อไวรัสตรงนี้เราดูสุขภาพของเราดีกว่านะคะเราอย่าไปประมาทกับชีวิตไม่ว่าจะอยู่จุดไหนมุมไหนก็แล้วแต่นะคะเราต้องป้องกันตัวเราถ้าเรารักตัวเราเราต้องป้องกันเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ช่วยเหลือสังคมด้วยจะได้ไม่เผยแพร่เชื้อออกไปนะคะ ใครนะคะทุกๆคนตอนเนี้ย ถ้ากลับบ้านแล้วหรือว่ากลับแล้วก็ไม่รู้นะได้ยินว่ากรุงเทพเนี่ยแน่นหนามากเลยนะคะการเดินทางไปบ้านนอกก็ดีใจนะคะขอให้เพื่อนๆชาวโลกเดินทางกันอย่างปลอดภัยนะคะถึงบ้านมีความสุขได้ฉลองปีใหม่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่นะคะอันนี้เราก็ดีใจด้วยนะคะแต่ตัวเรานี้คงไม่ได้กลับไทยแน่นอนยังไม่รู้ว่าจะกลับวันไหนนะคะรู้สึกว่าจะกลับไทยตอนนี้รู้สึกว่าจะลำบากมากเลยแหละตอนเนี้ย เขาบอกว่าเอกสงเอกสารอะไรเยอะแยะมากมายเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะเราก็อยู่แล้วก็สู้ต่อไปถ้าถึงเวลาคงจะได้กลับเองนะคะแต่เราก็ต้องสู้กับมันไปกับชีวิตนะคะไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนหรือว่าอยู่ยืนอยู่ในโลกใบนี้อยู่มีชีวิตเราก็ต้องสู้กับมันนะคะดิ้นรนกันแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปสิ่งใดไม่ดีปีเก่าก็ทิ้งมันไปปีใหม่เข้ามาแล้วเราก็เอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะก็ขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขแล้วก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมบัติดังปรารถนานะคะพูด พูดรัวไปหมดแล้วตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าตื่นเต้นด้วยนะคะก็ขอให้มีความสุขคิดถึงทุกคนนะคะ